เมื่อวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นายแผน วรรณเมธี เลขาธิการสภากาชาดไทย ประธานเปิดการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการให้แก่เจ้าหน้าที่สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดทั่วประเทศ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยมีนางนนทิยาแก้วเกต รองผู้อำนวยการสำนักงานบริหารสภากาชาดไทย เป็นผู้กล่าวรายงาน ณ โรงแรมนารายณ์ กรุงเทพมหานคร
บทบาทหน้าที่การทำงานในเหล่ากาชาดจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ เอาที่ที่ได้ทำอยู่ทุกวันนี้ก็คืออย่างแรกเลยคืองานธุรการนะคะ งานธุรการก็คืองานรับส่งหนังสือ การเสนอหนังสือหนังสือเข้ามาเนี่ยเราจะต้องเป็นคนกรองก่อน กรองและนำเสนอนายกเหล่ากาชาด เพื่อที่ให้นายกเหล่ากาชาดเนี่ยสั่งการต่างๆมาว่าเราควรจะทำอะไรต่อ แล้วก็บทบาทที่สองก็คือการประสานงานระหว่างองค์กรและก็กิ่งกาชาดงานบางงานเราไม่สามารถจะทำได้คนเดียว เราต้องประสานกับองค์กรต่างๆในจังหวัดนะคะ ขอความร่วมมือจากเขาในการที่จะทำงาน ตอนนี้เหล่ากาชาดจังหวัดน่ะจะมีบทบาทมากในในระบบงานราชการของจังหวัดสุราษฎร์ บางทีการทำงานอะไรเงี้ยเขาจะขอความร่วมมือจากกาชาดเขาจะขอความอนุเคราะห์ ขอสนับสนุน แล้วก็จะเป็นคนที่ประสานงานให้ว่า เราเนี่ยจะประสานให้ว่าเราจะสนับสนุนได้แค่ไหน แล้วก็เขาเชิญเราไปร่วมงานเนี่ยเราก็จะประสานว่าเราควรจะให้กลุ่มไหนไปนะคะ เพราะว่าคณะกรรมการเราเนี่ยมีทั้งหมดหลายคนนะคะ เราก็จะแบ่งงานกันไปในแต่ละฝ่ายอะค่ะ ส่วนบทบาทหน้าที่ของเหล่ากาชาดจังหวัดนะคะ บทบาทหน้าที่ของเหล่ากาชาดจังหวัดคือช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ แล้วก็ดูแล ประชาชนในจังหวัดของเราเอง ไม่ว่าในด้านความเป็นอยู่หรือว่าภัยพิบัติอะไรเงี้ย เราจะดูแลช่วยเหลือเขา แต่การดูแลช่วยเหลือเขาตรงนี้เราจะต้องได้รับความร่วมมือจากองค์กร ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกิ่งกาชาด แล้วก็อำเภอต่างๆ เพราะว่าจังหวัดสุราษฎร์มีทั้งหมด สิบเก้า อำเภอ เราไม่สามารถที่จะเข้าไปได้ทุกอำเภอ เราจะมีกิ่งกาชาดทั้งหมด หก กิ่งที่จะช่วยเหลือ และอีกอย่างหนึ่งจังหวัดสุราษฎร์เนี่ยจะมีเกาะอยู่สองเกาะ คือเกาะพะงัน แล้วก็เกาะสมุย ตอนนี้เรามีการจัดตั้งกิ่งเกาะพะงันขึ้นมาใหม่ แต่เกาะสมุยนี่เดิมมีอยู่แล้ว เขาก็จะช่วยเหลือตัวเขาเองในตรงนั้นด้วย แล้วก็มาประสานทางเราให้ความช่วยเหลือ ที่ช่วยเหลือบ่อยในตอนนี้คือการดูแลช่วยเหลือคนที่อะไรประสบปัญหาความเดือดร้อนในด้านความยากจน แล้วก็เรื่องสุขภาพอนามัย เราจะประสานให้เขาในการส่งต่อโรงพยาบาลให้ดูแลรักษา โดยปกติเขาใช้บัตร สามสิบ บาทใช่ไหมคะ ทุกคนจะรู้ว่าเขาใช้ สามสิบ บาท แต่ สามสิบ บาทบางกรณีนี้ใช้ไม่ได้ เราก็จะให้นายกเนี่ยทำหนังสือถึงผอ.โรงพยาบาลถึงสาธารณสุข ให้ช่วยประสานอำนวยความสะดวกเขาตรงนี้ เขาก็จะได้ตรงนี้มากขึ้น นี่คืองานที่เราทำอยู่ แล้วก็งานดูแลผู้สูงอายุ ในจังหวัดสุราษฎร์เนี่ยจะออกหน่วยจังหวัดเคลื่อนที่เดือนละสองครั้งนะคะเดือนละสองครั้งเราก็จะไปมอบถุงยังชีพให้ผู้สูงอายุมันอาจจะไม่มากแต่ก็คิดว่าคงไม่น้อยสำหรับชาวบ้านที่เขาไม่มีจริงๆแล้วก็การดูแลเรื่องซ่อมแซมที่อยู่อาศัยบางบ้านเนี่ยบ้านเนี่ยจะพังแล้วเราก็ไปซ่อมแซมให้เขาสามารถอยู่ได้แต่เราไม่ได้ว่าทำแบบจนสมบูรณ์เหมือนหมู่บ้านจัดสรรอะไรอย่างนี้ไม่ใช่แต่ทำได้ว่าให้เขาพออยู่ได้และเราก็อยู่ได้ด้วย
บทบาทหน้าที่ที่ทำอยู่ประจำเหล่ากาชาดจังหวัดระนองนะคะอันดับแรกก็จะดูแลงานธุรการนะคะแล้วก็โต้ตอบหนังสือจัดเก็บแฟ้มเอกสาร นะคะแล้วก็เป็นผู้ประสานงานกับหน่วยงานราชการที่เราต้องติดต่อประสานงานร่วมกันกับเขาค่ะแล้วก็จะดูแลเกี่ยวกับทรัพย์สินอุปกรณ์ต่างๆของสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดนะคะให้คงสภาพ ที่ดีเหมือนเดิมแล้วก็จำนวนครบถ้วนนะคะแล้วก็เป็นให้ความสะดวกกับผู้มาติดต่อประสานงานเหล่ากาชาดจังหวัดแล้วก็ คณะกรรมการเจ้าหน้าที่เหล่ากาชาดจังหวัดค่ะ
การฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการให้แก่เจ้าหน้าที่สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดในครั้งนี้ เพื่อให้ผู้เข้าฝึกอบรมได้รับความรู้ ความเข้าใจ ในโครงสร้างและภารกิจของสภากาชาดไทย และเหล่ากาชาดจังหวัด การบริหารจัดการสำนักงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวมทั้งระเบียบนโยบายการเงินและการบัญชี การจัดทำแผนปฏิบัติงานของเหล่ากาชาดจังหวัด และเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์การทำงาน และการสร้างความเข้าใจอันดี ระหว่างสภากาชาดไทย และสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัด โดยมีผู้เข้ารับการอบรมทั้งสิ้นจำนวน เจ็ดสิบสอง คน